ปัญหาอุปสรรคนี่มันมีหยังแหน่ครับ
ต้องเบิ่งสภาพดินนำครับพื้นที่แต่ละหม้องบ่คือกันเนาะ
ครับ
อู้ ปลา
ครับ
พื้นที่แต่ละหม้องบ่คือกัน คือคันหม้องดินอ่อนก็ขุดง่าย ถ้าเป็นดินทรายปนล้วนนี่สิขุดง่ายครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันสิเป็นดิน ภาษาอีสานเขาเอิ้นดินโพนเนาะดินโพนดินเหนียวมันสิแก่น
ครับ อืม
ครับ ดินอุ้มน้ำ
อืม
อุ้มน้ำก็ต้องปูผ้าใบคือเก่าครับ
ครับ
เคยลองบ่ปูแล้ว มันแตกแหม
อ๋อมัน
แตกออกเป็นแผ่นเป็นเปียงเลยครับ นี่มันสิแตกแบบนี้ครับ
อ๋อดินมันสิแตกมันบ่เป็นทรงจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ครับ มันสิแตกเป็นก้อนโหมยลงเลย บึ้มเลย
อืมถ้าเราขุดจั่งซี้แล้วปูผ้ายางนี่คือเขาบ่แตก
ครับ บ่แตกครับ
เขาจะเป็นทรงที่เราขุดอะตามรูปแบบเลยบ่ครับ
ครับ แม่นครับ เป็นทรงตัววีครับ คลองนี้
ครับ
ทรงตัววี เราแก้ใหม่
อ๋อข้างล่างจะเป็นตัววี
ครับ เป็นตัววี
อ๋อ
เพราะว่าเวลาปูผ้าใบ ผ้าใบเพิ่นสิดูด
ครับ
ดูดติดกับ
แล้วอายุการใช้งานนี่เขาสิโดนปานใดครับนี่
ขั้นต่ำก็จัก2-3 ปีได้ครับ
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ ตำบลห้วยหินลาดอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาดู การขุดคลองไส้ไก่นะครับ ประโยชน์ของการขุดคลองไส้ไก่นี้ ดียังไงแล้วก็ประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับแล้วเหมาะกับพื้นที่แบบไหนถึงมาทำคลองไส้ไก่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับ อมรินทร์สุนน้ำเที่ยงอมรินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
ผมบ่าวลินเกษตรลงมือทำครับ
ครับผมเป็นจังไดมาจังไดถึงมาขุดคลองไส้ไก่อยู่บริเวณรอบบ้านนี่ครับ
พิกัด มักไหมครับ
มักแบบใดเนาะครับ
มัก อั่น อยากได้มีน้ำมีคลองคือเพิ่น
ครับ
ขุดจอบเลยครับ ใช้บักจกเรานี่ขุดเลยครับ
บ่ครับความยาวเท่าใดความลึกเท่าใดครับนี่
ความลึก1 เมตร ความกว้าง1 เมตร 80 ความยาว25
ครับ
เมตรครับ
อืมเขาได้ปูผ้ายางข้างล่างได้บ่ครับนี่
แม่นครับ ผ้ายางครับ 0.012 ไมครอน
อืม
ความหนาเนาะครับ มันก็สิพอดี
ครับ น้ำนี่ ระเหยเร็วบ่ครับหรือซึมเร็วบ่นี่
ถ้าเป็นหน้าหนาวเพิ่นลมแรงก็สิมีซึมแหน่
ครับ
ก็สิระเหยออกไวครับ
เรามีการเติมน้ำเรื่อยๆบ่ครับนี่
ครับ เติมเรื่อยๆครับ
ครับ อืม
เติมไว้บ่ให้ผ้าใบเพิ่นแห้งครับ ถ้าผ้าใบเพิ่นแห้งเพิ่นสิกรอบเพิ่นสิแตกไว
ครับหลังจากที่เฮ็ดมานี่ ตอบโจทย์บ่ครับสำหรับการขุดคลองไส้ไก่นี่
ก็พอได้อยู่ได้กินนำปลานี่ล่ะครับ
ครับ
เราเลี้ยงปลาเราก็มาใส่เบ็ดตกเบ็ดกินจั่งซี้ล่ะ
อ๋อเราก็เลี้ยงปลาในนี่นำ
แม่นครับ เลี้ยงปลาดุกปลานิล
ใช้งานมาโดนปานใดแล้วครับนี่
ก็ประมาณ1 ปีครับ
ใช้งานมา1ปีแล้ว
ครับ
มีการชำรุดเสียหายอิหยังบ่ครับนี่
ชำรุดเสียหาย ถ้าเราบ่มีหยังมารบกวนเขานี่สิบ่เสียหายเลยครับ
อืม
แต่ว่าของเรานี่ ครั้งแรกก็ควายลงกินน้ำเนาะ
ครับ
ครั้งสองครั้งสามก็เป็นหมากับเป็ด ลงฉีกผ้าใบเล่นขาดเบิด <laughs>
<laughs> เอาการที่เราสิ ไอ้ขุดคลองไส้ไก่นี่ ปัญหาอุปสรรคนี่มันมีหยังแหน่ครับ
ต้องเบิ่งสภาพดินนำครับพื้นที่แต่ละหม้องบ่คือกันเนาะ
ครับ
อู้ ปลา
ครับ
พื้นที่แต่ละหม้องบ่คือกัน คือคันหม้องดินอ่อนก็ขุดง่าย ถ้าเป็นดินทรายปนล้วนนี่ขุดง่ายครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันสิเป็นดิน ภาษาอีสานเขาเอิ้นดินโพนเนาะดินโพนดินเหนียวมันสิแก่น
ครับ อืม
ครับ ดินอุ้มน้ำ
อืม
อุ้มน้ำก็ต้องปูผ้าใบคือเก่าครับ
ครับ
เคยลองบ่ปูแล้ว มันแตกแหม
อ๋อมัน
แตกออกเป็นแผ่นเป็นเปียงเลยครับนี่มันสิแตกแบบนี้ครับ
อ๋อดินมันจะแตกมันบ่เป็นทรงจั่งซี้แม่นบ่ครับ
ครับ มันสิแตกเป็นก้อนโงยลงเลย บึ้มเลย
อืมถ้าเราขุดจั่งซี้แล้วปูผ้ายางนี่คือเขาบ่แตก
ครับ บ่แตกครับ
เขาจะเป็นทรงที่เราขุดอะตามรูปแบบเลยบ่ครับ
ครับ แม่นครับ เป็นทรงตัววีครับ คลองนี้
ครับ
ทรงตัววี เราแก้ใหม่
อ๋อข้างล่างจะเป็นตัววี
ครับ เป็นตัววี
อ๋อ
เพราะว่าเวลาปูผ้าใบ ผ้าใบเพิ่นสิดูด
ครับ
ดูดติดกับ
แล้วอายุการใช้งานนี่เขาสิโดนปานใดครับเนี่ย
ขั้นต่ำก็จัก2-3 ปีได้ครับ ถ้าบ่มีสิ่งมารบกวน
2-3ปี ครับ
ครับ อาจสิได้หลายกว่านั้น แล้วแต่ว่าเราปลูกพืชน้ำคลุมช่วยเพิ่น
อื
เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่โดนแดดโดนหยังมัน
ม
ถ้ามันอยู่ในน้ำตลอดมันสิบ่พังง่ายครับ
ครับ
โอกาสพังยาก
อืมเราก็แบ่งพื้นที่ดีๆมาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
ไว้ปลูกผักเลี้ยงปงเลี้ยงปลาสำหรับพื้นที่ที่ว่าน้อยๆเนาะ
แม่น พื้นที่ก็บ่ถึงไร่ดอกครับ เพราะว่ามันรวมตัวบ้านนำ
ครับ
ก็ปลูก ผสมเล็กผสมน้อยไปครับ เพิ่งปลูกได้ปีหนึ่งมันก็ดิน
อืม
ปรับปรุงดินอยู่
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
พอได้อยู่ได้กินมื้อนี้ แต่ว่าเป็นหยังคือหาปลาบ่หมานซั้นเดะ
<laughs>
มันอิ่มบ่
เอาแหมาโลดครับ
แหมาลงก็ผ้าใบขาดแล้วครับ ก็ต้องค่อยค่อยจกลง
อ๋อข้างล่างเป็นผ้าใบเนาะ
แม่นครับ
ครับนี่เอามื้อหนึ่งนี่เราต้องเติมน้ำนี่จักเทื่อครับหรือว่า
เป็นอาทิตย์ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งก็เติม เพิ่น คันเพิ่นเลยขอบบ่อนี่ ขอบผ้ายางเราก็เติมครับ
อา ครับ
เติมเพื่อว่าเราสิให้หญ้ารอบรอบเรานี่เพิ่นบ่ตายช่วงหน้าแล้งครับ
อืม
ให้หญ้าเพิ่นขึ้นนำ
ครับผม อู้กระแสเข้ามาแรงเนาะการขุดคลองไส้ไก่ด้วยจอบด้วยมือเนาะก็
แม่นครับ
โอ้
พู้นปลา
ปลา
ปลาก็หลายอยู่ครับ แต่เพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ค่อยกินเหยื่อเนาะ
ครับ
บ่ค่อยกินอาหาร
เป็นปลาอิหยังเนี่ยครับนี่
ปลาดุก ปลานิล ปลาทับทิม ปลาหมอก็มีครับ ปลาหมอนาเราเอามา ปลาข่อนน่ะเอามาลงไว้
เลี้ยงซุอย่าง
เป็นซุอย่าง
ซุอย่างที่กินได้เนาะ
ครับ
อ๋อ ยามอยากเราก็ใส่เบ็ดจั่งซี้เนาะ
นะพวก ใส่เบ็ดจั่งซี้ครับ
ครับแต่บ่เห็นมันกินเฮ็ดจั่งใด
ยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ค่อยกินครับ
อืม
มื้อเช้าบ่ค่อยกิน สิกินยามมื้อแลง
โอเค
ยามบ่ายบ่าย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอมรินทร์สุนน้ำเที่ยง
ครับผม
ครับ
อืม